ผู้ใด
สวัสดีพี่จิ๊บค่ะ
ชอบ ชอบชอบ
เจอกันหน้าฮ้านทิพย์ลูกสาวพ้อกันค่ะแม่ คิดฮอดแรง ไลฟ์ตรงกันกับบอสนก
อ้ายก็ไล่บ่
แม่น คิดถึงจังคิดถึงมากค่ะพี่สาวเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยูกิน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าคนสวยติดตามขอบคุณค่ะ บอกพ่อตุ่มเขากล้องนำแหน่ตอนแลง อีพ่ออยากอายกล้องจ้า พ่อบ่กล้าเข้านำ
น้ำท่วมคลองแสนแสบแล้วแม่น้อยว่า
อือ
แม่น้อยคลองแสนแสบแล้วน้ำท่วมคลองแสนแสบแล้ว
เอาอีหลีบ่แม่ เอาคือบ่เห็นคอมเมนต์เรา
ไม่เห็นแล้วอยู่ใน YouTube แม่น้อยเราเบิ่งใน YouTube
อ๋ออ๋ออ๋อ สวัสดีพี่เบลค่ะ
โอ้ยเป็นจังไดเนาะคนอยู่ทางกรุงเทพ
เงาเงาอยากออกไปม่วนแล้วครับ อยากไปนครพนม นั่นไอ้แก้มวู้อยากไปนครพนมพะนะ
ยูกิมาเล่นที่แหลมฉบังหน่อยเลยโอ้ยอยากไปแต่ค่ะอยากไปสู้หมองหมอ
อยากไปซุหม้องจ้า
ให้หมอลำเขาได้เล่นแน่เบิดในโควิด ตาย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 
สวัสดีพี่น้องทาง YouTube 127 คนค่ะ ลาแม่ออนเป็นสาวแล้วโตสูงค่ะ สวัสดีลูกสาวสวัสดีค่ะ คิดฮอดจ้าแม่อุ้ม
เรา
คิดฮอดหลายค่ะแม่
คิดฮอด คิดฮอดคือกันนะแม่น้อย
อ่ะชอบ
จะสิเฮ็ดจั่งใดเนาะไปยากมายาก
ไลฟ์สดกลุ่มปิดเริ่มกี่โมงครับ เริ่มไลฟ์ 2 ทุ่มเด้อจ้า
มื้ออื่นบ่
ปานใดสิได้ไลฟ์ ปานใดสิได้ฟัง เพลงช่องใหม่ อ๋อ อั่นเพลงมีปัญหาหน่อยหนึ่งจ้า เพราะว่า อั่น
เพิ่นไปเฮ็ดดนตรีให้เพิ่นเพิ่น
เพิ่น
แก้ดนตรีให้
แก้ดนตรีให้อยู่จ้า บัดนี้เลยลงบ่ทันได้ได้ค่ะ เดี๋ยวท่าฟังเด้อจ้า หล้าฝากช่อง YouTube ใหม่ของหล้าแหน่เด้อค่ะ อั่น ยูกิ เพ็ญผกา Official ค่ะ Official เป็นภาษาอังกฤษเด้อค่ะ พี่น้อง ช่องเก่าก็ฝากไปติดตามช่องใหม่ของหล้าพร้อมเด้อค่ะ แม่นครับ แต่ใจอยู่นครพนมตอนนี้นะครับ อ้ายหนูรู้อยู่แล้วล่ะ ได้ยินเสียงแม่อุ้มเข้ากล้องมาจ้าแม่อุ้ม แม่นอนจ้าแม่เกด รอฟังเพลงใหม่ค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะ
อยู่ช่องใหม่ด้วยกัน เพลงใหม่อยู่ช่องใหม่ด้วย
เพลงใหม่อยู่ช่องใหม่เด้อจ้า ยูกิ เพ็ญผกา Official ค่ะ บ้านยูกิฝนตกบ่ บ่ทันได้ตกจ้า แต่ว่าฟ้า
ขึ้น
ทรงครึ้มครึ้มอยู่จ้า ลมแรงเติบอยู่จ้า
ลมแห้งยังไงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ภาษาญี่ปุ่น
วีวีเนี่ย
ฮะ
วีวี
ตามสับหัวสิงไคให้แล้วลูก <laughs> ขอบคุณค่ะแม่ หัวสิงไค สวัสดีค่ะพี่ยูกิคนน่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องยูกิสวยมากสวัสดีพี่โฟกค่ะ
ฝาก ช่องฝากไลฟ์สดมื้อแลง ฝากไลฟ์สดมื้ออื่น
ได้อยู่นำอ้ายนกบ่จ้าบ่ค่ะหลาอยู่บ้านหลาจ้าอ้ายนกอยู่บ้านบ้านพักจ้า มื้ออื่นพ้อกันเด้อค่ะ พี่น้องทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ตอนนี้เด้อค่ะ มื้ออื่นนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อค่ะ เริ่มไลฟ์ 2 ทุ่มนะคะ
บัตรราคา บัตร
สวัสดีจ้าอีหลา FC บึงกาฬคิดฮอดเด้อจ้าคิดฮอดค่ะคิดฮอดซุผู้ซุคนค่ะ พี่น้องมื้ออื่นไลฟ์สดเด้อค่ะ บัตรราคา 98 บาทนะคะ ทั้ง 3 มื้อเลยจ้า98 บาทเด้อค่ะ พี่น้อง สวัสดีจ้าลูกสาวคนสวยสวัสดีนะคะ ดูอ้ายน้องพร้อมกันเลยจ้าตอนนี้ เบิ่งในสองจอแม่นบ่จ้า ได้ยินแต่เสียงแม่บ่ได้ไปไสแล้วปวดขาปวดแข้งติ
เอออ้วนหลายลงพื้นย่างเบิดเช้าจักว่าอิหยังเฮ็ดงานบ้านนี่ล่ะค่ะแต่ว่า
แล้วนอนเบะแขนอยู่จั่งซี้ล่ะอ้าย
ย่าง
YouTube
มันอันนั้นอ้วนแล้วรู้สึกว่ามันรับน้ำหนัก เจ้าของบ่ไหวปวดตีนไหมคะ
สำหรับ
โอ้ อันนี้คือเป็น เบิ่งอยู่เชียงใหม่จ้า สวัสดีค่ะ คิดฮอดอีหล่าแรงเด้อ คิดฮอดซุผู้ซุคนค่ะ อยู่บ้านที่อยู่ใกล้บ้านพักบ่ลูกแม่นจ้า โอนทางไหนคะ ติดต่อ ผู้ใดที่อยากเบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อค่ะ ติดต่อเข้าไปที่เพจ อั่น นกพงศกรแฟนเพจเด้อค่ะ แม่นหยังมื้อนี้คือหน้าแหล่แท้ อุ๊ย พี่ตั้ม <laughs> หนูใส่ฟิลเตอร์แล้วแต่ว่ามันปากแดงหนูก็เลยไม่ใช้ค่ะ หน้าแหล่อยู่บ่ เอาคือมีแต่คอมเมนต์แม่
คอมเมนต์แม่จั่งใดแม่บ่ได้คอมเมนต์อีหล่าแหม
พี่น้อง YouTube
เดี๋ยวบ่เห็น
ฝากแล้วก็สิลาพี่น้อง YouTube เลย
สวัสดีจ้าน้องยูกิสวัสดีค่ะ
เพิ่นเบิ่งซื่อๆเพิ่นบ่เมนต์อีหล่าเนาะเพิ่นบ่เห็น
พี่น้อง YouTube
พี่น้องทาง YouTube ด้วยค่ะ ฝากติดตามช่องใหม่ของหนูด้วยนะคะยูกิเพ็ญผกา Official ด้วยค่ะ
ตอนนี้ทาง Facebook 193 คนนะคะ
ใส่ด่วนฮ่าฮ่าอุ้ยพี่
ฟิลเตอร์ปากแดงมันตาย้าน
มันปากแดงอะหนูหาไม่เจอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้จากแต่งหน้าแล้วได้สิวเห่อค่ะ
บอกแม่อุ้มบ่ต้องกินข้าวแลงบ่ได้จ้าแม่แม่บอกว่าแม่สิลดโดนแล้วแต่บัดทีนี้แม่ว่าอดบ่ได้แล้วหิวหลาย แม่ก็เลยกินคือเก่าจ้า
แกล้งแม่
อุ๊ยอุ๊ย
ว่ามันกำนันแพ้นั่นเนี่ยมาแกล้งแม่
ไกลโพดน้องยูแต่ก็ตาฮักคือเก่า อ๋อกล้องไกลแม่นบ่คะ
มันไกล
น่าเหลียวบ่เห็นคอมเมนต์แหม
หน้าบานมาก หาแหล่พร้อมหน้าบานพร้อม
บ่บานดอกเว้ย ใส่ฟิลเตอร์ด่วนอุ๊ยแม่เกดบอกแล้วว่าซั้นใส่ก่อน
หัวก็ฟูค่ะเพราะว่านาง สระผมใหม่แล้วนางก็เป่านางไม่ได้ไดผม
โอ้ยอย่าเก่ง
แกงนางเอกค่ะวันนี้หน้าบานหน้าเล่
นี่ บ่ได้ขาวโพด
ฟิลเตอร์อันนี้มันก็เป็นปากแดงเนาะมันบ่มีอันอื่นเลย
อืม
บ่มียี่ห้ออื่นที่มันแบบ ทำหน้าใสแบบใสใสอะไรอย่างเงี้ย
บ่มีอะ
เอา มันเป็นอย่างเป็นสติกเกอร์หรืออย่าง
มันก็เป็นฟิลเตอร์ หั้นน่ะอันอื่นมีแต่อันตาย้าน
อีหลาเป็นตาย่านเนาะ
เอ้า
ไปใส่อันของคาดผมมันเขาบ่น่ะปากแดงอยู่บ่น่ะ
อุ๊ยไดโนเสาร์น่ารักแล้วเจอแล้วเย่ ยูกิคิดถึงนะลูกคิดถึงค่ะแม่ รอชมในไลฟ์นะคะคุณอยู่ทำงานค่ะสู้ๆนะคะแม่
หัวฟูมากหัวโยมาก
สวัสดีค่ะลูกยูสวัสดีค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ ปาดขาวคักเพราะใส่ฟิลเตอร์ขาวแม่นบ่
ว้าคือเป็นนางสั้นบัน ยุเกี่ยวอันลองเอานั่นออกดูลองรวบผมดู มันเป็นหัวบานๆแตก
มันบ่มีแนวมัดผมอะ
เดี๋ยวไปหามาให้ ลองเอาออกดูลองเอา
สวัสดีตอนบ่ายล่ะน่ารักคนสวยของแม่สวัสดีค่ะแม่
พ่อเขาอันนี้จะวางอยู่พี่นั่นน่ะ
เอาไดโนเสาร์คือหายเอาไดโนเสาร์ไปติดภาพตั้งเทิง
จะวางอย่างพี่แม่ อะไร
เอาไดโนเสาร์คือไปติดหน้าเทิง
ยังมา
เดี๋ยวนี้ของจะวางอย่างไม่ได้มัดผมให้ ใส่เบิ้งลองเอาออกดู
ผมว่า
โอ้ยมามัดผมกลางไลฟ์สดบานที่นี่หลายคน
ใส่เบิ้งมาเนี่ย เลิกฟูหรือยังฮะ ตอนนี้มีช่างส่วนตัว
สวัสดีพี่น้อง250คนค่ะ
มันต้องไปยืดอ่ะ
มันหยองอย่าเอาออกแม่เบิ่งอันนี้มันไปติดหน้านี่
ใช่ <laughs> อันนั้นมันสวย
เย้ติดแล้ว
ฟิลเตอร์ตัวนั้นมันจะติดเฉพาะ
อันนั้นสวยกว่า
รูปร่างอันหน้าที่มันสวยไง
คิดถึงน้องยูกิฝนตกไหมจ้าอีหล่าบ่ทันตกจ้าพ่อกินหยัง
มันครึ้มค่ะโตเบิดมื้อ
กิน
โอ้ยไก่เขาหยำแน่ๆ
กินป่น
เขาหยำปากก็ว่าพ่อกินหยังเพราะว่า
อยากกิน
ไม่
อยากกินขนม
ให้เขาหยำแน่เฮ้อ
สวัสดีอิงสวัสดีเพื่อนอิง เมื่อคืนดูชุดใหม่สวยมากลูกขอบคุณค่ะ
สวยค่ะ
น้องยูผมฟูลูกจ้ากำลังมัดค่ะแม่
คือนางจะต้อง
ไปรับไอ้นกมาไล่นำด่วนๆปั่นจักรยานไปรับอ้ายอีหล่า อุ๊ย อ้ายบ่แม่นเบิ่งอั่นเวทีเบิ่งหยังอยู่บ่คะ
ไอเตรียมความพร้อม ไอก็ยากเพราะไอ
เอาที่คาดผมออก
นะ
นะ
หัวก็ล้าน
พอเอาออกปึ๊บหัวล้านกว่าเก่าบ่ได้เข้าไปซ้อมบ่ลูกเห็นเขาซ้อมอยู่บ่แม่นซ้อมแต่พรีแดนเซอร์บ่คะ
ทีนี้ อีหลาติดฝน
มาแล้วแม่อุ้มอันนี้ไอ้แก้ม
สวัสดีค่ะ
ให้ออกชื่อบ่อ้ายคิดฮอดผู้ใดนั่น
คิดฮอดอีแม่ก็ได้ดอกเพราะบ่เป็นพิษเป็นภัยเนาะแก้ม
น้องอยู่คือบ่ไปหาพี่นกแหน่ล่ะอยู่บ้านจ้า
ไปค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันค่ะ
มื้ออื่นเจอกันค่ะ อิหยัง
คือเหลี่ยมมองเดือนหน้าผากไหมเอายังใส่ไหม หน้าผากเหลี่ยมมองแหละ
ดีจ้าแม่อุ้มกับน้องกีสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ ตัดผมไปเขากันค่ะ
มัดผมให้ ไลฟ์สด สวัสดีคุณแม่จ้าสวัสดีค่ะแม่
เราเอานี้ใส่ทีละโอ้โอ้โอ้ตกโซฟาซะเลย
โอ้ยเนาะ
เอาเรามาใส่มันดู ได้ปะ
ได้ปะจ้าทรงนี้เย่
เออใครมาเกาเติบอยู่
มื้อนี้มากับกระโปรงลายสก๊อตชุดเดิมที่มักเอาออกคลิปคิดฮอดที่สุดคิดถึงแม่มากๆค่ะ แม่ทำอะไรอยู่คะแม่น้อย
สวัสดีแม่น้อยค่ะ คิดฮอดด้วยกันค่ะแม่
เออนั่นล่ะนั่งโลดแม่
แต่สิเป็นยังสั่นล่ะ
เอาใส่แล้วมันฟูขึ้น
ในดูก็ใส่เอาใส่แค่ตรงนี้ เออน่ารักแล้วพอละไอ้ใส่กับผู้ให้เก่า
เอา เดี๋ยวเอาลงมาอีกก่อนมันล้าน นี่ เย่ สวัสดีน้องอยู่กับแม่อุ้มสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะที่จะทยอยโอนมาให้น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาแม่ขอไลฟ์สดมาคนคือเบิ่งหลายว่ะ
แม่ก็สวยเนาะสวยกว่าอีหลานะ <laughs> สามารถด่าได้นะคะ <laughs> ถ้าใครบอกว่าเอ้ยแม่ยังมาว่านางเอกอย่างเงี้ย
เออแม่มาทรงนี้งามก่อนทรงแม่มาอันนั้น
เขาบ่ต้องไปใส่แอปเด้
เอาก็นี่ล่ะฟิลเตอร์นั่น
เดี๋ยว ฟิลเตอร์อีหลาเบิ่งนึงเป็นตาย้านแฮง
สวัสดียายเทืองจ้ามัดผมแล้วนะฮักค่ะอีหล่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกแม่อุ้มรับแอดได้เด้อ
อันหมู่เต็มค่ะ เบิ่งก่อนว่า <laughs> จั่งใด
น้ำมิ้ม
ฮะ หมู่แม่เต็มแหมเดี๋ยวแม่ก็เบิ่งอยู่แต่ว่า
ว่าเขากล้องแล้วนะ
สิ แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
มาแม่
ว่าเขากล้อง
เจ้ากินอิหยังเจ้าเฮ็ดหยำปากบ่ใกล้หิว
นี่เด้ทางนี้ก็ว่าง อุ้ยสวัสดีพี่น้อง300คนค่ะป้าเห็นบ่ค่ะพอย่างมาใกล้กล้องเห็นบ่300คนเลย
ไม่ อย่าหยำปากมาใกล้
มีผู้เดียว
มันหิว
อีหลี มาหาเลย
ผู้ให้โพดจากอายเพิ่น
ผู้ใด
ให้ไปหาเหรอคะพี่ตั้ม อุ๊ย ตื่นเบิด <laughs> เอาไดโนเสาร์ไปอยู่หน้าไผ
ก็บ่เห็นน่ะนี่
สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน
โอ้ยมาเต็มเต็มหน้าเพิ่นตื่นแล้วพ่อเอา
อยากอายเข้าไปเลือกบ่
เจ้า
มา
ได้
กินหยังคือหยำปากจั่วๆมัน
เออพ่อกินยัง
ตำป่น
นั่นงามกว่าลูกก็มาแม่น้อย
มื้อเช้านี่ล่ะ <laughs> ถ้าใครบอกว่าใช่กดหนึ่งค่ะ
เอาเยอะมาพี่เพิ่นตื่นตาพ่อเยอะมานี่
แกงนางเอกค่ะวันนี้
หืม
พุ่นน่ะบุ้ยเซฟิลเตอร์แล้วหน้าพ่อขาวขาว
โอติ
เออ
เออว่ะ
บุ้ยยางรอเลย ยางรอแล้วใส่ฟิลเตอร์แล้ว
เอาพี่น้องสิรำให้ฟังจักก่อน
โอ้ย
บ่หนี
น่ะเห็นว่าเพิ่นออกแล้ว
โอติ
หนี
โอติวันนี้เด้อติ
เพราะว่าพ่อสิลำเอาเอ้ยเขามาแล้ว
โอ้ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ
เขามาแล้วเขามาแล้ว
บ่รำดอกซั่น
กินยัง
หืม
โอ้ยสาวอย่าสอเขาจะเรียนกินกินหยังกินหยังอยู่
ครอบครัวอบอุ่นรักๆค่ะ
บอกว่าเนี่ยว่า บอกว่าเนี่ยว่าเจ้ากินหยังนะ
โอ้ยกินน้ำสมุนไพรซื่อๆดอก
นั่งนั่งก่อนอย่าเพิ่ง
ทำใจนะ
หืม นั่นๆๆว่าเหลือ98บ๊ายบาย
<laughs>
สาวหนีสัน
ป้านฟังยังออกไป303คน ฮ่าฮ่าว่าซั่น
เอาคือข้าง
พอตุ่มยานกล้องแม่นจ้ะ
คือข้างเหรอ
เน็ตแม่ค้าง
เน็ตไผบ่ดี
โอ้ยแม่สต็อปไว้มันบ่ได้ค่ะ
โอ้ <laughs> โอ้ยหัวจะถอยเฮ็ดบ่เปลี่ยนเอามันคือข้างวะปะนะ
โอ้ย มันคือค้างพะนะ จักซี่ก็ว่า
ผมว่าไม่เกลียดไม่เกลียดอยากฟังลำเหมือนกัน
อ๋อแม่เกดอยากฟังพ่อลำแม่นบ่จ้า
บ่ค่ะ
เอาเห็นบ่พ่อย่างออกไป317คน เอาพ่อย่างมาแล้วบาน
บ่แม่นเป็นบุญหูหรือเป็นลาขี้กับหู อย่าเอาลงสิ
เอาเด้อ ไดโนเสาร์อยู่หน้าไผ
อย่าเล่นอย่าเล่นเอาลงเอาเก็บไว้
แม่เอามันโอ้ยตื่นยูทูบเบอร์อุ้มแอนตุ่มพ่อกับแม่
โอ้ยเนาะ
<laughs> พี่ตั้ม
โอ้เตี๋ย เอาว่าสิ
เขาไล่อยู่ดีๆเนาะคือ
เป่าแค้นใส่ลูกสาว
ทะเลาะกันหนึ่ง
ผู้
ลำ
แล้วค่ะ
ป่วนไล แม่ออนแม่โยกหน้าออกไปจากกล้องก่อน
ไปอีก
ไดโนเสาร์มันเข้าหน้าแม่ โยกไปอีก
มันอันนั้นมันเห็นเป็นมูมันเตะ
เจ้า
เอาล่ะสุดเก่งเจ้าของ
เจ้าคือนั่ง
อีเหิน
เจ้าคือนั่งคือสลากซอดตัว
<laughs> เอียง
อันโฆษณาไหนก็
ตาเด็กสมบูรณ์
คือยังอยู่ข้างขวดซอดเนอะ
ตาเด็กสมบูรณ์
เออว่าคอยเหลี่ยมจนว่าสิ
ซีอิ๊วขาว
คอยเหลี่ยมจนว่าสิแตกไหม
แม่มันบ่มาหนากี
สวัสดีพี่เป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวั สดีแม่อุสาสวัสดียายเชียงสวัสดีแม่สุนาลัยพ่อ
มาโอ้ย
อ๋อกำลังสิเป่าแค้นให้ลูกสาวลำไหม
ไม่บอกหูเลย โอ้ยวันนี้เขาไม่ฟังลำ
โอ้เตี๋ย
เขาไม่ร้องเพลง
อ๋อเจ็บ
มื้อนี้เขามาดูตลก
ก็มาดูแกงค่ะผู้ใดอยากเบิ่งแกงนางเอกค่ะ
อ๋อ
แม่
ใครอยากให้แม่แกงนางเอกกดหนึ่ง
เอาไดโนเสาร์บ่ออกจากนาไดโนเสาร์อยู่หลัง
ผู้ใดอยาก
ญาติไดโนเสาร์กัน
ให้แม่แกงนางเอกกดหนึ่งค่ะ มีเรื่องแกงเยอะมากค่ะเอาบ่มี
ลำเลยพอ เป่าพอเป่า
ใครอยากด่าแม่ที่จะแกงนางเอกกดสอง
เพิ่นบ่ด่าแม่ดอก
ปรากฏว่ากดสองหลายที่สุด
แม่ไดโนเสาร์บ่มาหากิ
มันคืออยู่หนาข่อยปะ
อยู่ไสวะ
คือไม่ใช่
เห็นบ่
เอา
แค่สองตัวบ่ได้ปะ
เห็นบ่เพิ่นอยากฟังลำน่ะ
บ่ได้
เป็นวางไหน
เอาจานเพชรกดหนึ่ง
ลำก่อน
จานเพชรอยากฟังใช่ไหมคะกดหนึ่งหนึ่งแล้วค่ะล่าสุดหนึ่งแล้วค่ะหนึ่ง
เอาหนึ่ง เอา
อู้ยมีเรื่องหลายค่ะพี่น้อง เรื่องแกงนางเอกยูกิ
ไอแก้มกับหนึ่งไอแก้ม
แม่เป็นคนที่รู้เรื่องนางดีที่สุด
อย่าเว้าเรื่อง
พี่เต้ยไม่สวยอะไร
ห้ามเว้าเรื่องลูกเหี่ยวใส่บอลเด้อ
กัดตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อนางเป็นคนไม่ฉี่รถที่นอนค่ะอันนี้เป็นข้อดีของนาง
เออ
บ่ซีแต่ใดเด้อ
ตั้ง แต่ถอดแพมเพิร์ส2 ขวบนางก็ไม่ฉี่รถที่นอนเลย
หน้าขาวคักแม่ข่อยพี่แบง
แม่งได้ปะ
เสียแบงนนทชัย
เดี๋ยวข่าวว่า พากันหุ่มสีกนะอีกเอ็มวีติน
ขอน้ำตาลงบนเวทีนะจ๊ะสวัสดีจานการค่ะโอ้ย
แบ่ง แบ่งกับแบม
ลองในละเด้จานทอนหนึ่งทอนล่ำ
แบ่งกับแบมมีหลักฐานชัดเจนแม่แคปไว้หมดแม่แคปอย่างวะ แคปแคป
แคปเจอร์
แคปเจอร์
อยากเฮ็ดเพลงอยู่จานเอ้ยแฮ่งบ่มีเงินทุน
สปอนเซอร์นะจ๊ะ
ผู้ใด เจ้าขอทุนไปเนี่ย
ว่าทุนจัดการแล้วเนาะให้เพิ่นลดให้เนาะ จากเพลงที่เขาเว้ากันให้มันลดเหลือหน่อยๆจัดการ
โอ้ยหนอโอ้ยหนอบัวสวง จะบ่อยหล่ะนี่แม่อ้อยปลาจีน
โอ้ ยเว้ย
ขอบคุณแม่อ้อยปลาจีนค่ะแม่อ้อยส่งมาลัยออนไลน์มาให้
อุ้ย ขอบคุณค่ะไพ่นาแหละแม่ล่ะใส่ฟิลเตอร์ลงเอาไดโนเสาร์มา
เอา
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เพิ่นส่งมาให้ก็ต้องลำสู่ฟังตัว
บอเขาไม่ได้ฟังหมอลำ
โอ้ย
เขาอยากฟังแกงนางเอกเจ้าหนี้ดูหนี
ไดโนเสาร์บ่มาน่ะ กดสองครับว่าซั่นพี่แบง
เอา
กดสองอิหยังล่ะ
ให้แกงแม่ แบ่งนนท์ชัย
เยี่ยมเลยไอ
บ่มี แกงแม่นี่บ่มีแนวแกงหรอกครับตอนแรกว่าแม่นไปเอาเมียชัยภูมิครับ ไปเมียชัยภูมิว่าแม่นสิหุ่นดี บาดได้มาแท้ๆว่าแม่นได้เมียราชบุรีครับ ว่าแม่นได้โอ่งมังกรมา
โอ้มังกร
เออผู้ใดอยาก
เอาหาออกกล่องวิแม่ ลาลืมสวัสดีค่ะแม่
ผู้ใดอยากฟังแกงแม่ตายเจอ
คิดถึงนะคะพ่อแม่และลูก
นี่เด้
แท้แบง
ยูกิสวัสดีแม่ไฟค่ะ
แม่นิยม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่นิยมโจร
ป้านางเอกขาวกว้างแท้
แม่นบ่แม่นิยมจ้ะ เพิ่นเข้ามานี่จ้ะ
บอเพิ่นแชทมาเพิ่นถูกใจมา
อ๋อ
นิยมโจรว่าซั่นจอน
โอ้จ้ะ พ่ออ่านบ่ออกเลย
หน้าแม่สวยไดโนเสาร์เลยไปจับมุ้ย
เป็นมูกันเลย
เอาแม่ลองเอียงหน้าออก
อ้าวพี่สิวขึ้น
เอาลองเอียง
สิวขึ้นเยอะมากเลย
คุณพ่อออกมาให้เต็มหน้าเยิบมาอีกพ่อ เยิบมา
กล้องนี้รับแต่คนสวยคนหน้าตาดีคนผู้ให้เขาไม่ให้เขา
ยิ้ม เนี่ย เอาแม่เอาพ่อออกกล้องแล้วพ่อรู้สึกว่าราศีพ่อจับกว่าของแม่เด้
ใครอยู่ดอก
แต่ว่าตัวจริงกะ
เฮ้ยฟิลเตอร์มันคืออะไรอ่ะทำไมมันทำอย่างนี้ได้อ่ะ
ของแม่บ่มี
เออมันเป็นของเล่นใหม่
เอาไดโนเสาร์บ่มาจับหน้า โอ่งฮ่าฮ่าว่าซั่น
ผู้ใด ผู้ใดบางอ่าน ผู้ใด
ฮ่าฮ่าพ่อตุ้มกับตลกตัวนี้
ผู้ใด
ตลกเก่าปะจ้า แม่เต่าอุ้มเด้อวันนี้มีฮอดไดโนเสาร์เต่าอุ้มพี่แวง
ผู้ใด แบ่งนนทชัย
เต่าอุ้ม
ท่านผู้ใด
เว้าดีๆหลักฐานในมือแม่น่ะครบ
สวัสดีครับแสนสถาน
แบงค์นน
อ๋อสวัสดีค่
พี่แสนสถาน
สวัสดีค่ะคิดฮอตเดอร์ค่ะ
ะ
แม่นแฟนพี่เหมยปะ
แม่น
สวัสดีครับ พระเอกแสนสถาน
แม่อุ้มโดนพ่อแกล้งแล้ว
คิดฮอดดอกเหมยน้ำค่ะ
ฉันไปเขี่ยงัวก่อนนะฉันมาใหม่โอเคค่ะ
ผู้ใด
ไปหยังเกาะ
เขี่ยงัว
ผู้ใดไปเกี่ยงวะ
ผู้ใดจะฟ้าวออกไปท่าก่อน เดี๋ยวสิไปเอาซอยดอกงัวน่ะ
คักคักพ่อแม่น้อย
คิดฮอดแม่น้อยเด้อค่ะ
มาเด้อแม่น้อยจุเกียวมื้อแลงไปซื้อเนื้อมาสู่กิน
บุยแม่อันกุ้งแซ่บแซ่บตอนนั้น
โอ้
แม่อุ้มคือตื่นคือสวยแท้อันหมายถึงตื่นติครับหรือจั่งใดก่อ
บ่เด้อแม่บ่เคยตื่นสวยแม่ตื่นตี
โอ้
4ตี 3
โอ้แม่อยากฟังพ่อร้องเพลงโอ้ลำจักก่อนติ
คุณพี่ตาวอุ่มก็สวยแต่
ฮ้วย
ผู้ใด
แม่เหมย ตาวอุ่ม
น้องสาวคนสวย แล้วกับมีน้องสาวสวยเนาะน้องสาวอยู่ทางไก่ล่ะ พี่จองแก้วให้แล้วเด้อ
ลำจากก่อนนะจ้าพ่อตุ่มแม่เกด
เดี๋ยวอันสิเขาไปเอาให้
โอ้ อืม
พ่อพญาหนุ่ม
นางเอกสิอยากอายครับ
บุย
คันพ่อลำขึ้นนางเอกบ่ได้เกิดเลย
เอาสรุปแล้วเขาบ่ให้แม่แกงกันปะบ่ให้แม่แกงนางเอกกันปะ
แม่น
อ๋อก็เลยกลายเป็นเมื่อกี้มาแกล้งแม่
เอาอย่าปัดมันสิเข้าไปในแอป
ไม่เล่น
ย้านลูกน่าลา
เห็นตัวจริงแล้วน้องยูกิน่ารักค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว มาเจอเขาไล่ในเพจมาแรงค่ะ
มื้อแลงเด้อครับในเพจประมาณทุ่มครึ่งนี่ล่ะเพจน้องยูกิคือเก่านั่นล่ะ
พรุ่งนี้ก็ไลฟ์กลุ่มปิดนะคะกับ
ครับ
หัวหน้ากับหมู่อยู่ทุกคนน่ะบ่แม่นหลายคนบ่
ทั้งเบิดนั่นล่ะเบิดวงแต่ไม่เกิน50
ทั้งหมดใช่ไหม บ่ตกใจเบิดวงมัน200ชีวิตเป็นตัว
สิสลับกันขึ้นครับ
เอาผู้ใดย่างสอนนะบ้าน
ผู้หนึ่งถ่ายอยู่ผู้หนึ่งถ่ายอยู่ ผู้หนึ่งถ่ายอยู่ไกลๆครับ50คนแรกเข้าไปไล่ก่อน
<laughs> ไม่ใช
อีก50 คนหลังเพิ่นจั่งสิเข้าไปในชุดหลังครับ
่ บ่ใช่ก็จะไล่บ่ได้ปาก
สมมุติว่ามี200ชีวิตจั่งซี้
เขาก็เข้าไปซี่เทีย
เออสิเข้าแบ่งกันเป็นสี่เทื่อครับบ่ต้องห่วงเด้อทาง
แม่อุ้มขอจากเพลงเนี่ยครับ
อุ๊ย
ฮ้วยหมอลำเก่าเดะนั่นก่อนสิ
พี่แบงค์ พี่แบงค์คันสิขออั่นตาอุ้มนี่ต้องโอนมาลัยให้ตาอุ้มก่อน
ฮ้วย
เข้าใจว่าเสียแบงค์
วันซ้อนออกเบียมมือแว่ง
แล้วขายหยังก่อน
เพลงออกมือใดขายจังได๋เท่านี้เขาเป็น ผู้ใดเป็นเจ้าของเพลงแบมฮือแบง ฮือแป้งเป็นพระเอก MV ติอธิบายมาดูคือไปสู้ซี่นางเอกพวดแท้
พากันไปขุดปูอยู่ทุ่งก็พากันว่าพากันเฮ็ดเพลงเนาะ
เดินดงเนาะ
ว่าแล้วเนาะ เฮ็ดแก้มชันแล้วเอาคือเอาผู้สาวงามไปขุดปูแท้
ชวนผู้สาวไปขุดอีปู แต่ว่ามาโพสต์ว่าเฮ็ดเพลงโพดว่า
เออกับตอนแหลอีกฝั่งหนึ่งไงบ้าน เนี่ยคือนางเอก MV
นานๆแกล้งพี่แบงค์แล้ว
มาไถตอนสิเข้างานพอดี <laughs> โอ้ย
แม่เหมย
แจ้งเวลาไว้เด้อแม่เหมยอยากให้ไล่เวลาใดก็ได้
ย้อนหลังย้อนหลังเอ้าเหมยบ้านเลิกบ่มาแล้ว
โอ้ย
ฝนตกบ่ทางฮ่องกง
อยากฟังคุณพ่อรำแหม
เอาแม่
แล้วลำบ่ม่วนดอกอย่าอยากฟังเล่าเถอะค่ะ
อยากฟังพ่อร้องเพลงครับสวัสดีค่ะไอโก้
ป๊าดโธ่
พี่โก้
เอาโก้ติโก้ได้นี่
ผู้ใดจานโก้
แม่น
โก้มือกลอง
แม่น
เอาวันไปอยู่น้ำเมียแล้ว
มือกลอง
นั่น
นี่แกงมือกอง
เย้แม่ไดโนเสาร์มาแล้ว